สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการมานี่พี่จะเล่า รายการที่จะเล่าเรื่องราวหลายหลาก ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เรื่องที่จะนำมาเล่านะครับ ก็คิดว่าเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์คือเหตุการณ์ช่วงเปิดเทอมนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่า จะมา เรียกว่าให้คำแนะนำก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนเก่ง นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการเรียนเก่งนะครับ แบบเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่ง เคล็ดลับนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากตัวเองครับ คนที่ได้เกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่งใครครับ ก็ตัวผมเองครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโมเอามาโชว์ก่อนเลยนะครับ อันนี้อันนี้ได้เกียรตินิยมแบบได้เหรียญทองนะฮะ แล้วก็จะบอกประวัติการศึกษาของตัวเองก่อนนี่ก่อนจะเข้าเรื่องก็จะต้องโม้นะยกยอตัวเองก่อนเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือแต่โม้ไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าเเขาไม่เชื่อถือก็ก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับ ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ก็คือว่าผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย การที่น้องๆอยากจะเรียนเก่งเนี่ยนะครับ แล้วก็คำแนะนำในการเรียนเก่งวันนี้ที่จะมาแนะนำกันเนี่ยนะครับ ก็ขอบอกเลยว่า สามารถใช้ได้นะครับ ทุกระดับการศึกษา ตั้งแต่ประถมมัธยม อุดมศึกษา ท่านสามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะได้คุยกันวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการมาค่อยๆคุยกันไปเรื่อยคือถ้ามันไม่จบในคลิปเดียวก็ไม่จบนะฮะแล้วก็อาจจะเดี๋ยวทำคลิปต่อไปเพิ่มเติมนะครับ ค่อยๆคุยกันเพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ น้องๆที่กำลังเรียนไม่ว่าจะเรียนชั้นประถมเรียนชั้นมัธยมเรียนขั้นอุดมศึกษาเรียนปริญญาเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสำหรับน้องๆนะครับ โดยเฉพาะประถมมัธยมนะครับ ผมขอบอกเลยว่าเคล็ดลับที่จะแนะนำในครั้งนี้นะครับ น้องๆไม่จำเป็นต้องไปเรียนพิเศษนะครับ น้องๆ โอ้โหสามารถทำตัวได้เรียกว่า มันมีความสบายมากขึ้นอ่ะนะโอเคลองมาฟังกันดีกว่านะครับ ผมอยากจะบอกกันว่าสำหรับใครที่ต้องการจะเป็นคนที่แบบว่าเรียนเก่งเนี่ยนะครับ เอ่อคุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เด็กเก่งอ่ะคำว่าเด็กเก่งอ่ะ มันมี กี่แบบเฮ้ยเด็กเก่งมีมีมีแบบด้วยเหรอไม่ใช่ว่ามันเด็กเก่งแล้วก็คือเก่งเหรอ เด็กเก่งมันมีแบบครับ อย่างน้อยๆที่สุดเด็กเก่งมีสองแบบครับสองแบบ แบบที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งเด็กเก่งแบบที่ มันเกิดมาเก่งอ่ะ คือมันเกิดมาเมื่อเก่งเลย น้องๆมีเพื่อนไหมเคยมีเพื่อนไหมแบบเพื่อนที่แบบว่าในห้องเรียนเดียวกันแบบโอ้โหนี่มันเก่งจังวะโอ้โหแม่งมันเรียนอะไรมันก็รู้เรียนอะไรมันก็เข้าใจโอ้โหมันทำอะไรมันก็มันเก่งอ่ะมันเกิดมาเก่ง พวกนี้ครับฟ้าประทานครับพรสวรรค์มาแต่เกิดครับ เก่งออกมาสำหรับน้องๆที่เป็นกลุ่มแรกนี้นะครับ น้องเกิดมาเก่งนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่กับน้องนะครับ แต่ว่า เด็กเก่งกลุ่มที่สอง ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆกลุ่มนี้นะครับ เด็กเก่งกลุ่มที่สองคือเด็กที่เกิดอยากจะเก่ง กลุ่มนี้ต้องฟังผมนะเด็กที่เกิดอยากจะเก่งคำว่าเกิดอยากจะเก่งหมายความว่า ไม่ได้เกิดมาเก่งฮะเกิดมาเป็น สามัญธรรมดาทั่วไปเลยนะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเกิดมาแล้ว ไอ คิว สองร้อยพุ่งออกมา เลยนะตั้งแต่เกิดไม่ใช่เกิดมาก็ ไอ คิว ธรรมดาเรียนก็เรียนธรรมดานะครับแต่เกิดอยากจะเก่ง ขึ้นมาอันเนี้ยช่วยได้นะครับ ส่วน เด็กที่ไม่เก่ง ในที่นี้ก็บอกให้น้องๆเอ่อหรือจะเรียกเพื่อนๆดีนะทราบไว้ก่อนก็คือว่าจะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะช่วยไม่ได้ก็คือเด็กที่ไม่อยากจะเก่งฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่อยากจะเก่งเนี่ยนะครับ คือเขาก็ไม่เก่งอ่ะเพราะเขาไม่อยากจะเก่งไงดังนั้นเนี่ย สำหรับใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้นะครับอยากจะบอกก่อนว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งยวดเลยสำหรับ น้องๆที่คิดว่าน้องเป็นคนที่อยากจะเก่งในที่หมายถึงว่าอยากจะเรียนเก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนเก่งมีเคล็ดลับมีวิธียังไงมาฟังกันนะครับวันนี้นะครับทีนี้ ก่อนที่จะพูดถึงเคล็ดลับเคล็ดวิชาการเรียนเก่งเนี่ยนะครับผมต้องอธิบายให้น้องๆเข้าใจก่อนนะครับว่า คนเราเนี่ยนะครับ มีวิธีหรือมีแนวทางการเรียนการทำอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนเรื่องบางเรื่องเทคนิคบางอย่างนะครับ สำหรับคนบางคนเขาใช้เนี่ยมันได้ผลแต่สำหรับคนอีกบางคนเนี่ยเอ๊ะใช้วิธีการเหมือนกันมันไม่ได้ผล อันเนี้ยน้องๆอาจจะต้องหาแนวทางให้เจอว่าแนวทางของน้องๆที่อยากจะเรียนเก่งอ่ะแล้วน้องมีแนวทางอย่างไรถ้าเกิดว่าเจอแนวทางที่ใช่เจอสิ่งที่มันแมทมันเหมาะกับตัวน้องๆเองอันเนี้ยจะได้ผลครับ แต่ว่าวิธีที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่ ผม รู้มาเองก็คือว่าผมพยายามทดลองกับตัวเองพยายามค้นหาแนวทางของตัวเองว่าอะไรแบบไหนที่มันเหมาะกับผมทำให้เอ่อเราเรียนเก่งขึ้นมาได้ก็ต้องบอกก่อนว่าผมอะ เดิมเนี่ยนะครับเรียนไม่เก่งฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กเก่งกลุ่มแรกแน่นอนคือไม่ได้เกิดมาเก่งครับ เรียนไม่เก่งก็ ชั้นมัธยมต้นเนี่ยนะครับเกรดเฉลี่ยก็ประมาณว่าได้สองกว่าๆครับไม่เคยไม่เคยได้สามเลยนะฮะเกรดเฉลี่ยไม่เคยได้สามเลยใฝ่ฝันมากอยากจะได้เกรดเฉลี่ยได้สามสักครั้งในชีวิตก็เรียนไปครับ เรียนไปพยายามเรียนพยายามทบทวนพยายามทำอย่างที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่า ขยันอ่านหนังสืออะไรโอ้โหก็ทำนะครับ มันก็ไม่ได้อะมันก็ไม่ได้ดีคือว่าถามว่าเรียนแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับแต่ เออมันได้คะแนนดีไหมมันไม่ได้ดีครับมันเป็นประชาชนธรรมดาที่ออกแนวค่อนข้างต่ำด้วยนะครับ ผมเจอกับเรื่องอย่างนี้มาจนกระทั่งผมมาค้นพบว่าอ๋อ การที่เราเรียนไม่เก่งหรือผลการเรียนมันไม่สูงมันไม่อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมเรียนผิดวิธีครับ ผมจะต้องหาวิธีที่ถูกต้องในการเรียนให้ได้นะครับผมก็เลยค้นหาวิธีในการเรียนขึ้นมานะครับแล้วก็วิธีที่ผมค้นคว้ามาได้สำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับก็เลยก็อย่างที่เห็นนะครับโชว์นะครับผลการเรียนในระดับอุดมศึกษานะครับจากเด็กที่เรียนได้สองกว่าๆ สองจุดสาม อย่างเงี้ย นะครับ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะผมได้ รางวัลเรียนดีนะครับก็จะได้เหรียญอย่างนี้ ในมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนนะครับสามปีซ้อนผมได้ทุกปีนะครับตอนจบ ผมได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทองนะครับ ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้น่าจะมาแชร์ให้น้องๆ ฟังเผื่อว่าถ้าเกิดว่าน้องๆตรงกับวิธีการนี้ใช้แล้วมันได้ผลก็เป็นประโยชน์กับน้องๆเองซึ่งวิธีการนี้บอกได้เลยว่าน้องๆไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์อะไรนะครับสามารถทำได้เลยนะเอาล่ะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าคนเรามันไม่เหมือนกันมันมีวิธีการในการเรียนอะไรต่างๆในที่ไม่เหมือนกันนะครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับโอ้เพื่อนคนนี้เก่งมากครับเก่งมันเป็นเด็กเก่งประเภทที่หนึ่งอ่ะคือมันเกิดมาเก่งอ่ะมันเก่งเก่งไม่รู้มันเก่งอะไรกันนักกันหนานะครับ แต่ว่า ทุกท่านทราบไหมครับว่า เคล็ดของเขาในการอ่านหนังสือก็คือ ในเวลาที่เขาอ่านหนังสือเขาจะต้องฟังเพลงไปด้วย บางครั้งก็เปิดเพลงในห้องให้มันเสียงดังๆอยู่ในห้องบางครั้งก็ใส่หูฟังครับ แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าผมทำไม่ได้ฮะ ผมผมจะเปิด เพลงฟังไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยผมทำไม่ได้ครับผม ทำแล้วไม่รู้เรื่องครับแต่เพื่อนของผมคนนี้แปลกมากเลยเขาบอกว่าถ้าเขาอ่านหนังสือเงียบๆอ่ะ เขาอ่านไม่รู้เรื่องฮะ ต้องมีเสียงต้องมีเพลงต้องมีอะไรเงี้ยให้มันดังอยู่รอบตัวแล้วเขาก็จะอ่านหนังสือรู้เรื่องนะครับ ด้วยวิธีการอย่างนี้ครับเรียนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นไงครับ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันหาวิธีการที่มันเหมาะกับตัวเองโอเคทีนี้ไม่ต้องพูดเรื่องคนอื่นแล้วพูดเรื่องตัวผมดีกว่า วิธีการที่เหมาะกับตัวผมนะครับ ผมก็ค้นพบแล้วครับว่าเคล็ดวิชาเรียนเก่งนะครับ มีหลักง่ายๆสามข้อต่อไปนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ หนึ่งคือ น้องๆประถมมัธยมอุดมศึกษานะครับ ข้อแรกเปลี่ยนความคิดก่อนครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับทั้งในด้านการเรียนแล้วก็ในการ เป็นผู้สอนนะครับ พบว่าในห้องเรียนน่ะ เราจะมีความรู้สึกหรือความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาครูอาจารย์ถามเนี่ยเราไม่อยากตอบฮะ ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่อยากตอบ กลัวตอบผิดทำไมตอบผิดแล้วครูตีเหรอหรือตอบผิดแล้วทำไมครูหักเงินเหรอก็ไม่ใช่ตอบผิดแล้วครูก็ไม่ได้ทำอะไรอะเอาแล้วทำไมแล้วทำไมกลัวตอบผิดเลยไม่กล้าตอบอ๋อมันไม่ใช่อะไรหรอกคือตอบผิดแล้วเพื่อนล้อ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามแล้วเราตอบผิดเนี่ยเพื่อนมันล้อฮะ ล้อบายวายตอบไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าถามนะเออแล้วเพื่อนตอบถูกป่ะ เพื่อนก็ตอบไม่ได้ครับแต่ทำไมมึงล้ออ่ะก็ เขาไม่ได้เป็นคนตอบไงก็เราเป็นคนตอบแล้วเราดันตอบผิดพอตอบผิดมันก็ล้อก็แค่นั้นก็มันก็เลยเกิดภาวะว่าโอ้ไม่อยากตอบอ่ะเขากลัวตอบผิดนะ นี่อะครับ เป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยนทัศนคติอย่างยิ่งยวดเลยนะครับผมบอกทุกคนอยู่เสมอว่า ให้คิดไปเลยเวลาที่ เดินถือกระเป๋าเดินอะไรเข้าห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งแรกที่คิดไปเลยว่าถ้าเกิดวันนี้ ไปเรียนในห้องเรียนแล้วเกิดต้องตอบคำถามแล้วตอบผิดให้บอกตัวเองเลยโอ้โหวันนี้แม่งโคตรโชคดีเลยว่ะ ตอบผิดเนี่ย ทำไมครับ การมาเรียนหนังสือนะครับ ถ้าเกิดว่าครูอาจารย์ถามในห้องเรียนแล้วคุณไม่รู้คุณตอบผิด คุณวันนั้นคุณได้กำไรครับ ได้กำไรยังไงอ่ะอ้าว ถ้าคุณตอบถูกแปลว่าเรื่องนั้นคุณรู้อยู่แล้ว ไม่ได้อะไรฮะ ไม่ได้กำไรเลยฮะก็รู้อยู่แล้วอ่ะครูมาสอนในเรื่องที่รู้อยู่แล้วแล้วได้กำไรตรงไหนแต่ถ้าเกิดว่าครูถามอาจารย์ถามคุณตอบผิดปัง ไม่มีครูอาจารย์คนไหนเลยนะครับที่จะบอกว่าโอ้โหลูกศิษย์เธอว้ายโง่จังเลยปล่อยเธอโง่อย่างนี้ต่อไปไม่มีหรอกครับ เขามีแต่ว่าเออเธอเรื่องที่เธอตอบมานั้นมันผิดนะอ่ะนี่สิ่งที่ถูกคำตอบที่ถูกต้องต้องอย่างนี้อย่างนี้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าโจทย์เลขอ่ะเลขจะแก้อย่างนี้อย่างนี้นะหรือถ้าเป็นวิชาสังคมเอ้ยเธอจำเอ่อเหตุการณ์ผิดนะเหตุการณ์นี้มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับ คุณได้ความรู้เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับส่วน เพื่อนในห้องที่ไม่น่ารักอ่ะคิดอย่างนี้ก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่าเราตอบผิดแล้วเขามาล้อเลียนเราหรืออะไรอย่างนี้นะครับปล่อยเขาไปเถอะครับปล่อยเขาไปตามทางครับปล่อยเขาไปตามยถากรรมของเขาฮะ อยากล้อก็ล้อไปครับ มาเรียนมาเรียนเอาความรู้มาเรียนเพื่อหาความรู้ นะครับดังนั้นตอบผิดเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดเพื่อนอยากล้อก็ แล้วแต่เราไม่ว่ากันนะครับแต่ให้เรารู้ไว้เอ้ยไม่เป็นไร นายจะมาเรียนเพื่อหวังจะมาล้อคนอื่นก็ช่างนายแต่ว่าเราไม่ใช่ เรามาเรียนเพื่อหาความรู้ดังนั้นนะครับจำไว้นะครับน้องๆข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดซะ ยิ่งตอบผิดในห้องเท่าไหร่น้องยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น ต่อไปสอง ข้อที่สองนะครับ เคล็ดวิชาเรียนเก่งข้อที่สองข้อนี้ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะ อย่าทบทวนบทเรียนที่เรียนมาวันนี้ เนี่ยข้อใหญ่เลย ผมผิดมาตั้งแต่เด็ก ผิดเพราะว่าเขาสอนกันมาว่ากลับบ้าน ทำการบ้านอย่าเพิ่งไปเล่น ทำการบ้านเสร็จแล้วขอไปเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะให้เล่นหน่อยเล่นเสร็จกลับมาต้องทบทวนนะวันนี้เรียนอะไรอ่านหนังสือทวนไปทวนมาผมบอกเลยครับเป็นวิธีที่ไร้ประสิทธิภาพมากฮะ ไร้ประสิทธิภาพยังไงเอาคุณคิดดูน้องๆคิดดูนะ ผู้ปกครองที่ฟังอยู่นะครับฟังตามผมนะครับ ก็สิ่งที่เรียนมาวันนี้ แล้วก็เรียนไปแล้วอ่ะแล้วก็จะยังมาให้อ่านซ้ำอีกเบื่อไหมครับ เบื่อนะคุณลองคิดดูอ่ะ คุณไปฟังเรื่องเรื่องหนึ่งมาเมื่อกลางวันเนี้ยพอตอนเย็นมาเขาบังคับบอกให้เปิดฟังซ้ำ ก็ไม่ก็ฟังแล้วอ่ะก็ไม่อยากฟังอ่ะก็เบื่อแล้วเบื่อแล้วเป็นยังไงต่อครับมันก็ไม่มันก็ไม่ได้เข้าสมองไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อยากทบทวนนะอ้าวแล้วอย่างนั้น ที่เออ ผู้ใหญ่เขาสอนมาว่าต้องทบทวนหนังสือแล้วอ่านหนังสือมันผิดเหรอ มันก็ไม่ผิดซะทีเดียวหรอกครับผมบอกแล้วนะครับว่าแต่ละคนมันมีทางไม่เหมือนกัน บางคนอ่ะอาจจะทบทวนแล้วเขาได้ดีก็โอเคแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยนะครับแต่ผมจะบอกว่าสำหรับผมนะวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือว่า ผมจะไม่ทบทวนบทเรียนที่เรียนมาวันนี้ครับ ไม่ทวนฮะไม่มีประโยชน์ครับ สิ่งที่มีประโยชน์ในการอ่านหนังสือตอนอยู่ที่บ้านหรือตอนเย็นตอนอะไรก็คือ ต้องอ่านบทเรียนที่จะเรียนในวันพรุ่งนี้ครับ อย่าไปทวนบทเรียนวันนี้ที่เรียนมาแล้วอย่าไปทวนไม่มีประโยชน์ อ่านที่จะเรียนวันพรุ่งนี้ โดยเฉพาะน้องๆนะน้องๆที่เรียนประถมเรียนมัธยมเนี่ยนะครับโอ้โห สบายมากเพราะอะไรครับน้องๆที่เรียนประถมมัธยมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่น้องๆจะมีตำรามีหนังสือมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะแบบเรียนหนังสือแบบเรียนน่ะน้องรู้อยู่แล้วพรุ่งนี้สมมติพรุ่งนี้จะเรียนบทที่ห้า น้องก็อ่านก่อนเลยครับบทที่ห้าพรุ่งนี้จะเรียนบทที่ห้าอ่านก่อนเลยครับ อ่านอ่านอ่านไปและอ่านแบบสบายใจนะน้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ไม่ต้องซีเรียสเลยแบบว่าเฮ้ยอ่านไปเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องเฮ้ยแล้วจะอ่านทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก็สอนเชื่อผมครับอ่านไปก่อนอ่านไปเลยอ่านสิ่งที่จะเรียนพรุ่งนี้ครับอย่าอ่านสิ่งที่เรียนมาแล้ววันนี้ จะเรียนพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเรียนอะไรก็ไปอ่านเอาละสำหรับน้องๆที่เรียนระดับปริญญาอุดมศึกษาเนี่ยนะครับ ระดับอุดมศึกษาเนี่ยถ้าปีหนึ่งส่วนใหญ่ก็ยังมียังพอมีอยู่นะพวกเอกสารการสอนหรือหนังสือที่อาจารย์แอสไซน์ให้ไปอ่านนะครับแต่สำหรับนักศึกษาปีสองปีสามปีสี่อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะไม่มีการให้หนังสือไปอ่านนะ แต่ว่ามันจะมี เขาเรียกว่า course syllabus หรือ outline นะครับ บอกไว้อยู่แล้วว่า ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันเนี่ยจะเรียนอะไรจะเรียนเนื้อหาประมาณไหนนะครับคุณก็หาอ่านเนื้อหาประมาณนั้นอ่านไปก่อนเลยทำความเข้าใจทำความรู้จัก กับเนื้อหาประมาณนั้นไปก่อนเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกับความลับอยู่หนึ่งข้อที่ไม่ค่อยมีใครผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยมีใครผมไม่เคยได้ยินใครบอกก็แล้วกันนะว่าเออเนี่ยมันทำให้เรียนเก่งหรือมันมันทำให้เรียนไม่เก่งนะ แต่ผมเห็นว่ามันสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ ในห้องเรียน ท้ายคาบ นักเรียนนักศึกษา คุ้นดี พอหมดคาบส่วนใหญ่ครูอาจารย์เนี่ย จะพูดประโยคซ้ำๆเป็นแผ่นเสียงตกร่องอยู่หนึ่งประโยคคือ อ้าวใครมีอะไรสงสัยไหมครับถามเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนคืออะไรครับ เงียบมีแต่ความเงียบครับเงียบหมดทั้งห้องไม่มีใครสงสัยเลย นักนักเรียนนักศึกษาก็ไม่ไม่รู้จะสงสัยอะไรอ่ะไปสงสัยอีกทีตอนไหนรู้ไหมตอนอยู่ในห้องสอบ พอเข้าห้องสอบโอ้โหมันมันสงสัยจังเลยมันน่าจะถามในห้องแล้วตอนนั้นเขาก็ให้ถามทำไมไม่ถามวะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือตอนตอนอาจารย์เขาถามก็ไม่อยากถามนะก็ไม่รู้จะถามอะไรแต่ว่าพอทำข้อสอบนั่นแหละเกิดสงสัยขึ้นมาเลย ผมพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นะครับ ผมเข้าใจว่า นักเรียนก็ไม่ได้โกหกหรอกเวลาที่ครูอาจารย์ถามว่ามีอะไรสงสัยไหม นักเรียนก็ตอบว่าไม่สงสัย ถามว่านักเรียนโกหกไหมไม่โกหกครับเพราะอะไรก็ไม่สงสัยจริงๆคือเขาเรียนแล้วเขาสิ่งที่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร นักเรียนไม่รู้ว่านักเรียนสงสัยตรงไหนดังนั้น เวลาที่ครูถามว่ามีอะไรสงสัยให้ถามนักเรียนไม่ถามฮะ เพราะอะไรเพราะนักเรียนไม่รู้ไงว่าเราสงสัยตรงไหนวะก็เลยเออในเมื่อไม่รู้ว่าสงสัยตรงไหนก็ไม่ถามเพราะไม่รู้จะถามอะไรนี่หว่า ก็จบกันไปแล้วก็ออกจากห้องเรียนกันไปนี่ครับคือประเด็นที่ผมบอกว่า อ่านทบทวนบทเรียนที่เรียนมาวันนี้ไม่มีประโยชน์ครับแต่ให้อ่านบทเรียนที่จะเรียนวันพรุ่งนี้ฮะอันนี้โคตรมีประโยชน์เลยบอกเลย มีประโยชน์ไงครับ ถ้านักเรียนนักศึกษาอ่านบทเรียนที่จะเรียนวันพรุ่งนี้ในวันนี้ ข้อที่หนึ่งคือถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจนักเรียนนักศึกษาก็จะเข้าใจบทเรียนนั้นยาวไปเลยยาวไปยาวไป พอไปเรียนก็โอเคก็เข้าใจก็โอเคเลยพอครูหรืออาจารย์มาอธิบายอีกครั้งนะครับ ยิ่งตอกย้ำความเข้าใจมากขึ้นคือเข้าใจหนักกว่าเดิมคือเมื่อวานเข้าใจมาแล้วไงเพราะอ่านมาแล้ววันนี้ครูมา พูดอธิบายบทเรียนเรื่องนั้นอีกเข้าใจหนักเรียกว่าเข้าใจ double double เข้าใจ โอ้โหแล้วถ้าเข้าใจขนาดระดับ double นี้นะครับนักเรียนไม่ต้องห่วงครับอยู่ห้องสอบสบายฮะ แต่ถ้าเกิดอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะอ่านแล้วไม่เข้าใจเนี่ยยิ่งดีฮะ เพราะอะไร สมมตินักเรียนอ่านมาเอ้ยมีประเด็นตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ไม่เข้าใจว่ะ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยไม่ต้องกังวลด้วยเอ้ยเราอ่านมาแล้วไม่เข้าใจนักเรียนแค่จดมันเอาไว้เฉยๆครับหรือถ้าขี้เกียจจดถ้าถ้าคิดว่าตัวเองจำได้นะก็จำไป ไปเพื่ออะไรฮะพรุ่งนี้ครูต้องสอนแน่ๆพรุ่งนี้อาจารย์ต้องสอนแน่ๆ ก็เราก็จำไปสิว่าเฮ้ยเมื่อวานอ่านตรงนี้ตรงนี้ไม่เข้าใจว่ะ ก็รออาจารย์สอนมาถึงบทนี้สอนคุณครูก็สอนมาถึงบทนี้พอเขาเริ่มมาถึงเนื้อหาตรงนี้ ไม่เข้าใจปั๊บ ฟังในห้องก่อนให้ครูเขาอธิบายก่อนถ้าเกิดว่าครูอธิบายอีกแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจอีกอันนั้นแปลว่าน้องไม่เข้าใจจริงแล้ว พอไม่เข้าใจจริงวิธีการทำไงครับครูครับอาจารย์ครับ ถามหน่อยครับผมไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจเรื่องอ่ะครูต้องถามอาจารย์ต้องถามอ้าวเธอนายนั้นเธอเด็กหญิงนี้เธอไม่เข้าใจตรงไหน ไม่เข้าใจอย่างนี้ครับทำไมไอ้คนนี้มันถึงต้องทำอย่างนี้เอ๊ะทำไมเรื่องนั้นถึงนี่เอ๊ะทำไมค่าสมการนี้มันถึงนี่เมื่อคืนผมคิดแล้ว มันไม่เข้าใจอะครับตรงนี้อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์อธิบายมาอีกทีผมพยายามฟังนะแต่มันไม่เข้าใจครับ ครูอาจารย์ที่ไหนเขาก็ต้องแก้ให้คุณว่าอ๋อที่เธอไม่เข้าใจนะค่อยๆฟังนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นเองครับ คราวนี้คุณโอ้โหจำยันสอบอะผมไม่กล้าพูดจำยันตายนะแต่ว่ากล้าพูดว่าคุณจำยันสอบอะเพราะว่าเขาแก้ความสงสัยให้คุณในห้อง ในขณะเดียวกันเพื่อนในห้องเรียนของคุณนะที่ไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างนี้เขาไม่มีวันเข้าใจได้เท่าคุณ คนที่จะเข้าใจได้มากที่สุดคือคนที่เตรียมตัวมาเพื่อไม่เข้าใจ ไม่ได้เตรียมตัวมาเข้าใจก่อนนะต้องเตรียมตัวมาเพื่อไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจถามครูกับครูคุณครูหรืออาจารย์ที่สอนน่ะเขาจะเป็นคนทำให้คุณเข้าใจ แล้วพอคุณเข้าใจจากวิธีนี้คุณโอ้โหจำสอบสบายถ้าออกมาตัวนี้อีกนะโอ้โหเขียนฉลุยเลยคราวนี้นะครับ อันนี้คือเอ่อ ข้อที่สองนะ ข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นข้อใหญ่ข้อสุดท้ายเคล็ดลับวิชาเรียนเก่งนะข้อสุดท้ายข้อที่สามง่ายๆมีแค่สามข้อแค่นี้เอง คือ นักเรียน อย่าบ้าจดทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูอาจารย์พูดครับ ผมเรียนเนี่ยเวลาที่ผมเรียนตอนที่สมัยที่ผมเรียนเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆผมอะ โอ้โหจดจดเก่งมากอะจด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 เลคเชอร์ที่เขาเรียกว่าจดเลคเชอร์สมุดปากกามาจด ครูพูดแล้วจดจดหมดเลยบางคุณครูบางคนพูดเร็วนะครับครูบางคนพูดเร็วก็จดได้นะมีเทคนิคการจดเยอะเลยจดเป็นตัวย่อมั่งเช่นเปลี่ยนแปลงก็เขียนปอปอประชาธิปไตยกับปชตอะไรอะไรเทือกๆอย่างเงี้ย ย่อจนขนาดที่ว่าบางทีเอากลับมาเอง เฮ้ยกูเขียนอะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออกย่อเกินจำไม่ได้ว่าไอ้ที่ย่อเนี่ยมันแปลว่าอะไรบางคนก็ไม่ย่อเขียนเลยเขียน กลับมาดูอีกทีเฮ้ยเขียนอะไรวะคือลายมือตัวเองไกลเคียเกินจนอ่านไม่ออกครับ ประเด็นก็คือผมเนี่ยแย่กว่าพวกเขาเพราะว่าผมเป็นคนเขียนหนังสือช้าครับไม่ได้ช้าธรรมดานะช้ามากถึงมากที่สุดอะ ช้ามากถึงมากที่สุดแล้วทำยังไงต้องหาทางรอดฮะ น้องๆฟังไว้นะครับ ทางรอดของคนช้าๆแบบผมเนี่ย ก็คือ ในการเรียนการสอนไม่ว่าจะวิชาอะไรก็ตามนะครับคุณครูผู้สอนน่ะเขาไม่สอนเป็นรถด่วนจากกรุงเทพพุ่งเข้าเชียงใหม่ ไม่มีหยุดพักไม่มีหรอกครับ สอนไปต้องมีหยุดไป แล้วเวลาที่ครูหยุดอะไรเงี้ยเวลาที่เราฟังไปเนี่ยถ้าจะเลคเชอร์นะครับ น้องๆจับใจความสำคัญครับจดเฉพาะสิ่งที่มันเป็นใจความสำคัญพอแล้วก็เรื่องนี้นะน้องๆจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยถ้าน้อง อ่าน บทเรียนที่จะเรียนของวันพรุ่งนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เห็นไหมฮะมันมันโยงกันฮะอย่าทบทวนข้อสองใช่ไหมอย่าทบทวนบทเรียนที่เรียนวันนี้แต่ให้อ่านบทเรียนที่จะเรียนวันพรุ่งนี้ แล้วน้องจะรู้ว่าน้องคุณต้องจดอะไรน้องคุณต้องเลคเชอร์อะไร แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวจะผูกโยงไปกับ ตอนสุดท้ายเรื่อง ซึ่งจะต้องพูดกันอีกแต่น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะว่าแล้วสอบยังไงอ่ะให้สอบได้และไม่ใช่ได้ธรรมดานะได้ A ได้เกรด A ได้คะแนนสูงๆถ้าน้องๆประถมมัธยมก็ได้เกรด สี่ ประมาณเนี้ย นะ อ่ะโอเคทีนี้ไอ้ข้อเนี้ยอย่าจดทุกสิ่งที่ครูพูดโอเคมีหลายคนบอกเฮ้ยไม่จดละไม่จด และยิ่งน้องๆมัธยมระวังไว้นะน้องๆมีหนังสือแบบเรียนน่ะ เคยเห็นไหมปากกาไฮไลท์อ่ะ ปากกาไฮไลท์อ่ะ โอ้โหเวลาไอ้ตรงนี้สำคัญครูบอกตรงเนี้ยสำคัญนะเอาไฮไลท์ขีดแล้วขีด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 ไฮไลท์ใหญ่เลยบางคนก็นั่งเรียนไปครูสอนไปโอ้ตรงนี้ก็สำคัญแต่ตรงนี้ก็สำคัญขีดบางคนนะน้องเชื่อไหมหนังสือทั้งเล่มนะไอ้ตรงที่ไม่ไฮไลท์เนี่ยมีมีอยู่กระหย่อมหนึ่งนอกนั้นมันไฮไลท์ทั้งเล่ม แล้วถามแล้วไฮไลท์ทั้งเล่มแล้วมีประโยชน์อะไรครับไฮไลท์เพื่อ ไฮไลท์คือการที่ไปขีดเน้นว่าเฮ้ยตรงนี้มันสำคัญ แปลว่าอะไรครับในเล่มนึงมันต้องมีไฮไลท์อยู่ไม่เยอะนิดหน่อยพอเต็มที่กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่มอ่ะอันนี้คือสุดๆแล้วอันนี้ก็เลอะเทอะที่สุดแล้วนะ แต่บางคนอ่ะไฮไลท์อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่มอ่ะ เหลือพื้นที่ที่ไม่ไฮไลท์อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางหน้าเปิดมาไฮไลท์ทั้งหน้า ไม่รู้ไฮไลท์อะไรกันนะกันนะแล้วตัวเองก็ก็จำไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเฮ้ยสำคัญหมดทั้งเล่มเลยว่ะเวลาอ่านหนังสือ ก็เหมือนอ่านทั้งเล่มอ่ะก็เหมือนไม่ได้ไฮไลท์อ่ะเข้าใจไหมครับ เนี่ยฮะเอาล่ะโอเคทีนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาหลายคนบอกโอ้ย อาจารย์กฤษดาพูด เก่าเก่าแล้วยุคนี้เขา ห้าจี แล้ว เขาไม่ไฮลงไฮไลท์ไม่เลคเชอร์กันแล้วเขาใช้อะไรครับถ่ายรูปฮะ ถ่ายรูป ผมเคยสอนหนังสืออะ พอสไลด์ขึ้นปุ๊บยกกล้องกันมาทั้งห้องเลยพึบพับพึบพับเป็นร้อยๆคนถ่ายชับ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 ทั้งที่เราก็บอกนะว่าเฮ้ยไม่ต้องตกใจนะสไลด์นี่เดี๋ยวแจก สไลด์ที่เอาขึ้นจอเนี่ยเดี๋ยวแจกให้ นะครับ ก็เหมือนไม่เชื่อมั้งเหมือนหน้าตาเหมือนเป็นเป็นคนโกหกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ถ่ายกันน่ะแล้วก็ถ่าย ผมจะบอกให้ในคลิปต่อไปคุณจะรู้ว่าไอการถ่ายภาพพวกสไลด์ PowerPoint หรืออะไรก็ตามที่ครูอาจารย์เขาเอาขึ้นกระดานขึ้นจออะไรให้คุณเนี่ยนะครับ โอ้โหอันนี้โคตรความผิดมหันต์เลยฮะ แต่ยังไม่บอกนะวันนี้เดี๋ยวรอฟังคลิปหน้าจะบอกให้เป็นความผิดมหันต์มหันต์ยังไงมหันต์ถึงขนาดที่ว่าคุณสอบ อาจตกได้อะเออหรือไม่ก็สอบได้คะแนนไม่ดีอะ นะจำไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะโอ้ยแต่ว่าคลิปนี้ก็เวลาล่วงเลยมามากแล้วพอสมควรแล้วแหละจริงๆมากไปหน่อยด้วยมั้งเนาะ มาทบทวนกันดีกว่าครับน้องๆหนูๆ เคล็ดวิชาเรียนเก่งนะครับ ขั้นแรก ทบทวนก่อนเด็กเก่งมีสองแบบหนึ่งมันเกิดมาเก่ง สอง เราเกิดอยากจะเก่ง น้องๆที่เกิดมาเก่งผมยินดีด้วยครับ คุณโชคดีกว่าคนอื่น คนเรามันไม่เท่ากันหรอกครับ คุณดีกว่าคนอื่น คุณได้เริ่มต้นในจุดที่ห่างจากคนอื่น แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เกิดมาเก่งมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีทางเก่งฮะ คุณมีทางเก่งครับเพราะว่าแม้ว่าคนเราเกิดมาไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าคนเราทุกคนสามารถมีความพยายามได้ไม่มีขีดจำกัด คุณสามารถพยายามเพื่อให้ตัวเองเก่งเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีใครมาจำกัดคุณได้ยกเว้นตัวของคุณเอง ถ้าคุณอยากเก่งคุณแค่พยายามพยายามและพยายาม แต่วันนี้ผมมีตัวช่วยไง ช่วยให้คุณใช้ความพยายามนิดหน่อย แต่คุณได้ประสิทธิภาพมาก เคล็ดวิชาเรียนเก่งสามข้อ หนึ่ง เปลี่ยนทัศนคติ ตอบคำถามผิดในห้องเรียนยิ่งผิดยิ่งเก่ง สอง อย่าทบทวนบทเรียนที่เรียนวันนี้ อ่านบทเรียนที่จะเรียนวันพรุ่งนี้เพื่อไปสงสัยในห้อง แล้วให้ครูอาจารย์ช่วยให้คุณเก่ง สาม อย่าบ้าไฮไลท์ อย่าบ้าจดทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูพูดอย่าถ่ายรูปมันทุกสไลด์ที่ครูอาจารย์เขาเอาขึ้นจอ ทำเฉพาะที่สำคัญ ข้อสามนี้ มันจะเกี่ยวพันไปถึงว่า นักเรียนน้องๆหนูๆจะสอบได้เกรดดีหรือสอบได้เกรดไม่ดีถ้าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็รอฟังกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีก่อนครับ